คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกมเพื่อนรักเพื่อนร้ายของเราอีกแล้วนะทุกคนแม่สาวถ้ำนั่นเอง ก็มากันในช่วงเวลาแจ็คพ็อตไทม์เนาะคุณอะไรก็ได้นะแจ้งเข้ามาเนาะก็จะมี เพื่อนร้ายของเราวันเนี้ยตอนตั้งแต่วันนั้นก็ยังเป็นเพื่อนร้ายอยู่นะทุกคนแล้วก็แมวเนาะแล้วก็ไอ้นี่เกมอะไรไม่รู้นะและไอ้แปะ แคชชั่นวิน 4เกมหลักๆเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะทุกคนก็เริ่มตอนบ่าย 2:35ตอนนี้ก็39เนาะ40 39 40ประมาณนี้ โอ้โหสาวถ้ำก็ยังถือว่าวันนี้ถือว่ามานะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนก็วันนี้นะทุน208บาท ตอนแรกว่าจะมาแก้แค้นเนาะเมื่อวานแต่ว่า ก็ไปเล่นกันนิชาให้ คุณพี่คนนั้นหน่อยละกันนะ วันนี้ไป12เลยนะเดินไป12ไปเลย ไอ้เขียวเอ้ยไอ้หน้าชมพู เปลี่ยนเป็นเจโอ้โหเจเฮีย เจเต็มแผงเลยอ่ะ ไอ้เขียวเอออ่ะ เคเคเออ ได้คิวไปอีกอ่ะ สวยสวยงาม291บาท เออวันนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยนะ10ไปดิ10อย่างงี้ โอ้โหไอ้เขียวเสียดายไอ้เขียว เมื่อวานก็ เกลือใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนสาวทำอ่ะกลัวเสียวๆวันนี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะว่ามันจะเกลือหรือเปล่าวันเนี้ย <sighs> โอ้โหเริ่มว่าวแล้วนะทุกคน ไอ้หน้าม่วงไอ้หน้าม่วงไอ้เหี้ย scatter ไอ้เหี้ย มันก็คงจะไม่เข้าให้ง่ายๆหรอกเนาะ ว้าวโอ้เหี้ยว้าวรัวๆเลยกูเหลือ300ไอ้สัตว์ K ช่อง2 K อ่ะยังได้อยู่ยังได้ Y อ่ะ J ไปดิ มันก็จ่ายเรื่อยๆนะทุกคนแต่ว่า รายจ่ายมันแบบว่า มันก็น้อยน้อยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะทุกคน มันก็ไม่ค่อยจะโบบะ เท่าไหร่เลย เหลืออยู่200แล้วอีหือ เจ ได้10 10 มาแล้วมาแล้ว ยังไงยังไง โอ้โห โอ้โหลงเถอะ อ่ะ <laughs> ลงแล้วนะทุกคนอ่ะ มา ฟรีรอบแรก เหลืออยู่200 เจช่อง2 ไอ้หน้าม่วงไอ้เหี้ย ได้เค10 10 10ช่อง2เออ 808 บาทอ่ะเอาดิ เด็ก4หมุน952 บาท อ่ะฟรีรอบนี้ถือว่าเข้ามาสวยงามเลยนะทุกคน900 กว่าบาทได้อยู่ ไม่แต่ลายใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มา อีกรอบปะเนี่ยโอ้โห สองรอบติดสองรอบติดไอ้เหี้ยไม่เข้า เจช่องหนึ่งเจ ไอ้เหี้ย10แม่งเรียงมาเป็นตับเลย โอ้โห จะเบียดเสียดกันทำไมวะ วาย เจด้วยเจ อ่ะเจได้ เปลี่ยนเป็น10ได้ไว้ <laughs> ที่พูดช้าหูไปได้ A ด้วย ถ้าได้ A เมื่อกี้ก็ได้ลุ้น scatter ด้วยนะ ไอ้หน้าแดง โอ้โห ไอ้หน้าแดงนี่ จำไม่ได้ว่าเคยได้เยอะๆหรือเปล่านะทุกคน แต่มันก็ตัวใหญ่ใช้เล่นเลยนะไอ้หน้าแดงไอ้หน้าแดง เริ่มจะขาดทุนแล้วนะกับเบ็ด20เคช่องหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย200เออเมื่อกี้เพิ่งบ่นไปนะว่าเริ่มจะขาดทุนก็คือแตกบึ้มให้เลย200เอาละเริ่มกลับมาขาดทุนเหมือนเดิมแล้วกูวาย ได้แค่เค16 บาทไอ้เหี้ย มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วทุกคนแม่งไม่ขยับไปไหนเลยเหี้ย ต้องเจอเบ็ด40แล้วแหละมาเบ็ด40ว่ายังไง ไอ้เหี้ยเลย ยังไงยังไง มาแล้วทุกคน <laughs> เบ็ด40นะปรับเบ็ดปุ๊บก็คือเข้า scatter เข้าฟรีเลย แต่ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าวันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยอ่ะได้แล้ว คิว40 บาท ไอ้เหี้ยเอาจริงดิ88 บาท เออ ดอกสุดท้าย โอ้โหว้าวโอ้โห เบ็ด40 248 บาท โอ้โหให้ตายเถอะ แตกนอกยังได้เยอะกว่าเลยฟรีอีกอะ เริ่มจะว่าวแล้วนะทุกคน ไอ้เหี้ย เริ่มจะไม่จ่ายแล้วนะ จากเมื่อกี้1,400เจ็บหนักอยู่นะเบ็ด40อ่ะ เหลือ700เข้าอ่ะรอบสองกูไม่อยากจะดีใจเลยสักเท่าไหร่เฮียเมื่อกี้จ่ายให้กูอยู่200อีสาวถ้ำว้าว อุ้ยเคเฮีย อ่ะโอเค ฟรีรอบนี้ถือว่าคุยกันได้ ไอ้หน้าทอง คอมโบเรื่อยๆ884ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายไม่ได้ ก็ยังดีนะได้มา2,000ยังดีกว่าเมื่อกี้นะที่ได้มาแค่200 10เออ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ยังไงยังไง10กูขอ10ต่อโอ้โห ไอ้เขียว ไอ้เขียวอ่ะ เข้าปะเนี่ย โอ้โหเข้าด้วยว่ะ ไอ้เหี้ย bet ร้อยทุกคนฟรี bet ร้อยนะโอ้โห โคตรฟุกอะบอกเลย แต่ว่าวรัวๆไอ้สัตว์ โอ้โห10 บาท อ่ะได้แล้วได้แล้วกูได้แล้ว เจ เคต่อ ไอ้เขียว เอ จบ 2,200ก็ bet ร้อยนะทุกคน พอแค่นี้ดีกว่าเนาะตอนนี้ก็มีอยู่ 4,400แล้วนะ จริงๆก็ควรพอตั้งแต่ 2,000แล้วนะทุกคน แต่ว่า ก็ลองเสี่ยงดูสักหน่อยเนาะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว อ่ะ ก็ยังไง อ่ะ เอาใหม่นะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย